โอเค ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีก เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่ะ ก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นหน้าล็อบบี้ตรงนี้เลยนะครับผมนะว่า ผมได้ทำการทำเมกุมินนะครับผมนะ อ่า สาวน้อย โคมะสุดเฟี้ยวเมกุมินนะครับผมนะ ก็ทำเป็นร่างเก้าดาวเวลร้อยหกสิบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ที่จริงอยากจะทำเป็นร่างแม็กอยู่แต่ว่าอ่าเราขาดกบเก้าดาวอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะ ก็เลยแบบว่าเออเลือกที่จะแบบว่ายังไม่ทำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบว่าเดี๋ยวแบบว่าเอาไว้คิดดีๆก่อนแล้วกันเนาะว่าจะทำหรือเปล่านะครับผมนะ สำหรับอ่าร่างแม็กนะครับผมนะเออนะครับผมหรือว่าอาจจะทำเป็นตัวบาล็อกก็ได้นะครับผมแม็กหรืออาจจะทำเลมไม่ก็อ่าไมกี้ไม่ก็ตัวบาวนี่ก็ได้นะครับผมบาวสวินนะเดี๋ยวต้องดูต้องดูก่อนต้องคิดดูก่อนคิดให้ดีๆนะครับผม <laughs> ว่าจะทำตัวไหนดีนะครับผมนะ โอเค เราทำมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับน้องเมกุมินเป็นร่างเก้าดาวเนาะเราก็ต้องมาเล่นให้ดูกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะว่ามันจะใช้งานได้ดีมากน้อยเพียงไหนนะครับผมนะเป็น Ranger โคลาโบ Ranger ของเดือนนี้รอบนี้รอบเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับผมนะก็ เป็น collabo เรื่อง อ่าขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับผมนะหรือก็คือ KONOSUBA นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นอนิเมะที่ ก็เรื่องเก่าๆนะครับผม <laughs> มันไม่ค่อยได้คิดอะไรมากมายเนาะสำหรับอนิเมะนะครับผมเรื่องนี้เนาะมันดูแบบผ่อนคลายดีเบาสมองดีนะเออสู้ก็มีชูสู้บ้างนะครับผมซีเรียสอยู่บ้างแต่ก็นั่นแหละนะ ซีเรียสแค่ไหนมันก็ฮาอยู่ดีนะครับผมนะเรื่องนี้ <laughs> โอเคนอกเรื่องพอแล้วนะครับผมนะอ่ะมาดูเลยดีกว่านะครับผมน้องเมกุมินนะครับผมสาวน้อยโคมะ เผ่าโคมะนะครับผมอืม นะครับผมโอเคนะครับผมก็เมกุมินเนาะเป็นสายไหวพริบธาตุไฟนั่นเองนะครับผมในส่วนของแร่ธาตุนะร่างเก้าดาวจะใช้อ่าเยอะเป็นพิเศษมากเลยนะครับผมก็ใช้อยู่ สองพันแปดสิบ อื้อหือมันจะเยอะไปไหนเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาอยู่นิดนึงนะสำหรับใครที่ อ่ามีเกียร์น้อยนะครับผมหรือมีหรือหรือแบบว่ามีเกียร์ลดแร่ไม่เยอะนะครับผมนะก็จะใช้ลำบากหน่อยนะสำหรับร่างเก้าดาวนะครับผมแต่ว่าร่าง hyper เนี่ยจะยังใช้งานได้อ่าดีอยู่นะครับผมนะก็เดี๋ยวดูก่อนว่าใช้งานเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมลืม <laughs> ขออนุญาตไปดูแป๊บนึงมันจะยังใช้อยู่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ร่าง hyper จะใช้อยู่ พันเจ็ดร้อย โอ้ก็เยอะอยู่นี่หว่า <laughs> แต่ว่าลดแร่ หนึ่งจุดสองจุดก็พอจะไหวอยู่นะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นร่างเก้าดาวนี่ก็จะยากหน่อยละกันนะครับผมนะก็ต้องอย่างน้อยนะอย่างต่ำนะก็ต้องลดได้สักสองจุดแต่ว่าผมมีแค่หนึ่งจุดนะตอนนี้นะครับผมผมใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับผมมีแค่หนึ่งจุดเองหรือว่าสองวะ ไม่สิหนึ่งแล้วแหละถูกแล้วถูกแล้ว ถ้าสองเนี่ยก็น่าจะนับเป็นตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือ buff อ่า buff ของเดือนนี้นะครับผมก็มี อ่า ลด cooldown Ranger ด้วยนะครับผม สามสิบ เปอร์ แล้วก็ลดแร่สามสิบ เปอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ เดือนนี้ก็จะใช้งานได้ดีหน่อยนะครับผม โคโลโบ Ranger นะ อ่า ก็จะใช้ โอ บี โอ พี มากนะครับผมนะ อ่ะ ส่วนจุดยืนก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะสำหรับน้องเมกุมินนะครับผม นานๆทีจะมาทีนะสำหรับ Ranger แบบนี้นะครับผม จุดยืนของน้องก็ยืน ห้าร้อย จุดเลยนะครับผมนะ ยืนค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับผมนะ โอเคมากเลยนะครับผม ดีใจมากนะที่ทำมาแบบพวกตัวแบบนี้มาให้สักให้สักทีนะครับผม damage รุนแรง แล้วก็มีความแม่นด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยืนไกลหลบได้ดีอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ แต่ว่าถ้ายืนอยู่ใกล้มากกว่านี้นะครับผม นะครับผมนะก็ อ่า มันด้วยความแบบว่ามันเป็นสายแบบพริบเนาะ มันก็จะตายง่ายหน่อย ถ้าเดิน เออ ถ้าเจอ อ่า ธาตุน้ำอ่ะ สมมติว่า เจอธาตุน้ำฟาดมาเปี้ยงอะไรเงี้ย ถึงแบบ damage skill ถึง อ่า เมกุมินพอดีอะไรเงี้ย ก็ตายง่ายอยู่เหมือนกัน หรือจะโดนคลิอะไรเงี้ยนะครับผม มันก็โดนตายง่ายอยู่เหมือนกันนะ ก็นั่นแหละด้วยความที่มันเป็นสาย อ่า ค่อนข้างที่แบบว่าเปราะบางนะ มันก็ตายง่ายอยู่นะครับผมนะ ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ถือว่าปกตินะ ความเร็วในการโจมตีก็ปกติเหมือนกันนะ ก็อยู่กลุ่มกลางๆนั่นแหละก็นะครับผม ก็อยู่ ก็ปกตินั่นแหละนะครับผมนะ เออ นะครับผมนี่เร็ว เจ็ดสิบเอ็ด นะ โจมตี หนึ่งร้อยสิบสี่ นี่ ก็ปกตินะครับผมนะ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมสำหรับ อ่า สาย อ่า ไหวพริบนะครับผม อ่า ถ้าว่องไวก็จะตีเร็วกว่านี้นะ โอเค เรามาดูในส่วนของ skill ดีกว่านะครับผม skill หนึ่งนะ เป็น skill buff นั่นเองนะ อันนี้ก็จะยังแบบว่า buff ไม่ค่อยแบบ อ่า ดูดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็พอได้พอโอเคนะ เป็น buff skill ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผม ก็เป็น buff พื้นฐานโอเคเลยนะ ก็คือ buff อ่า แม่นยำ skill ของทักษะนะครับผม อ่า อ่า แล้ว แล้วก็มี buff เพิ่ม skill นะครับผม อ่า แล้วก็ อ่า skill เนี้ยจะ buff กว้าง อ่า อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ จุดนะครับผม cooldown skill เนี่ย ในร่าง อ่า hyper ร่างเก้าดาว แปดวินะครับผมนะ ก็ค่อน ค่อนข้างที่จะแบบว่า cooldown เร็วอยู่นะ อ่า cooldown ต่ำอยู่นะครับผม ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผม ส่วน skill ที่สองนะครับผม ก็เป็น skill โจมตีหรือ damage นั่นเองนะ ก็โอ้โห สุดยอดมากนะสำหรับ skill เนี้ย ค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคมากนะสำหรับผมนะครับผม skill เนี้ย damage สี่สิบห้า เท่าก็คือรุนแรงเลยนะครับผม รุนแรงมากนะครับผมนะ แถมทะลุอมตะด้วย แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ ผลลัพธ์ buff ด้านลบของ อ่า ศัตรูด้วยนะครับผม อ่า ไม่ใช่ด้านลบสิผลลัพธ์ buff ของศัตรูด้วย แล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun หรือหยุดชะงักด้วยนะครับผมนะ อ่า skill เนี้ยก็กว้าง สามร้อยห้าสิบ จุดนะครับผม แล้วก็มีการข้ามแบบเล็กน้อยด้วยนะครับผมนะ อ่า ไม่ได้ข้ามไกลเท่าไหร่นะครับผมนะ cooldown skill นี้ cooldown เจ็ดวินะครับผม อ่า ก็เป็น skill ค่อนข้างที่แบบว่า ก็ได้อยู่นะ โหดอยู่นะครับผมรุนแรงนะ แล้วผมก็ลองไปใช้ลองเล่นดูแล้วนะครับผมมีการแบบไล่เวทมาปุ๊บแล้วก็นอนลงด้วยนะ แล้วก็ damage รุนแรงด้วยจริงๆนะครับผมนะ ถ้าเจอธาตุไม้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป่ากระจุยกระจายได้พอสมควรอยู่นะครับผมนะ แต่ถ้าเจอธาตุแพ้ทางก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะธาตุน้ำนะครับผม <laughs> ส่วนความสามารถ hyper นะครับผมก็เป็นความสามารถ อ่าหยุดห้าวินะ ก็ใช้กับพวกหลีกบนๆได้ดีพอสมควรเลยนะอ่าก็จะเห็นพวกหลีกตำนานเนี่ยใช้กันเยอะอยู่นะครับผมนะสำหรับเมกุมินนะ ทั้งเกมตั้งรับแล้วก็เกมเล่นเองนะ ก็เพราะว่ามันเป็น combo ที่เอาไว้ combo กับอ่า combo ตัวหนืดได้นะครับผมนะ มันก็เลยอ่าจะไปแทรกแซงได้นะครับผมนะ ดีนะครับผม ส่วนความสามารถเก้าดาวนะครับผมนะ ก็ดีหมดทุกอย่างเลยนะครับผมนะ มีทั้งฟื้นพลัง หรือก็คือตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับผมนะ ก็คืออ่าสมมุติว่ายืนอยู่กลุ่มหลังแล้วบังเอิญโอ้โหโดนอะไรก็ไม่รู้ข้ามมา skill โดนปุ๊บแล้วก็โอเคตายไปแล้วก็ฟื้นมา damage skill ได้ต่ออีกนะก็ดีอยู่นะ ส่วนอันนี้นะครับผมต้านการต้านทักษะธาตุไม้นะ ก็คือต้านธาตุไม้ก็โอ้โหธาตุไม้กระจุยกระจายเลยนะครับผม ส่วน อ่าต่อต้านพายุน้ำแข็งหรือพายุหิมะน้ำแข็งนะครับผมนะก็ ก็ต้านได้นะก็โอเคอยู่นะ ถ้าได้นี่มาก็พอได้อยู่นะครับผมอืมก็โอเคนะ โดยรวมๆก็พอใช้งานได้หมดทุกอย่างเลยสำหรับความสามารถเก้าดาวนะครับผมโอเค ส่วนเรื่องของเกียร์นะครับผมจะใส่จะใส่เป็นเกียร์สายไหวพริบ ธรรมดาเลยก็ได้นะครับผมนะใครที่แบบว่ามีแต่เกียร์ฟรีแล้วก็ใช้เป็นไม้คทาแห่งเกียรติยศหรือคทามนต์ดำส่วนเกียร์ช่องกลางก็ใช้เป็นรองเท้าก็ได้หรือไม่ก็ อ่ารองเท้าปีกเมฆหรือไม่ก็เกียร์ที่ดีที่สุดนะครับผมอ่าหรือใครหรือใครจะใช้เป็น ไอ้นั่นก็ได้นะไอ้ รองเท้าเรียวนานะเออที่มันแจกฟรีนะครับผมใช้นั่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมใช้เป็นพลางๆไปก่อนได้นะ อ่าแล้วก็ส่วนเกียร์ช่องตกแต่งนะครับผมก็ใช้เป็นเกียร์ อ่ากระดิ่งนะครับผมหรือว่าเกียร์กระเป๋าก็ได้ หรือจะใช้เป็นเหล้าตีลงเตรียมก็ได้นะอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่เหล้าอันนี้ก็ได้นะนี่ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม จะได้รุนแรงขึ้นแล้วก็มีต้านเล็กๆน้อยนะครับผมนะส่วนผมก็จะใช้เป็นประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าผมอ่าอยากจะลองใช้ดูไปก่อนนะครับผมนะสำหรับอ่าเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะลองใช้ดูก่อนนะครับผมนี่แล้วก็มีพลังโจมตีรวมแล้วก็ อ่าอัตราการใช้ skill ด้วยนะครับผมสำหรับธงของตัวมันนะที่จริงผมเปลี่ยนอันเนี้ย เป็น เหล้าลงเตรียมก็ได้นะผมถ้าผม อยากจะลองใช้ดูนะแต่ว่า นั่นแหละนะ คือ ลดแร่มันได้น้อยนะครับผมเราเราลงเตรียมของผม <laughs> ผมก็เลยใช้เป็นเกียร์กระดิ่งดีกว่า เพราะว่าเราอยากได้เน้นลดแร่ เพราะว่าอะไรหรอ อันนี้มันมีค่าอ่าพลังโจมตีด้วยนะ ก็เลยแบบถ้าอยากให้มันรุนแรงรุนแรงขึ้นน่ะ <laughs> นะครับผมพลังเวทเนี่ย อ่า มันมีอยู่นะครับผม แต่ว่าธงของตัวมันเนี่ยนะก็อ่ะใช้มาโจมตีสกิลโดยแน่นอนก่อน แล้วก็เพิ่มความเสียหาย ไอไอ buff เขาเรียกอะไรไอ้ buff ความสามารถแปดดาวอะ เกียร์แปดดาวนะผมมีเพิ่มความเสียหายพลังโจมตีด้วยนะครับผมพื้นที่นะ ก็เลยจะรุนแรงเป็นพิเศษนะครับผมอ่าสำหรับอ่าที่ผมใส่เกียร์แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับผมอ่าผ้าคลุมของโฮจิโร่อ่าก็มีอัปเกรดธาตุด้วยเป็นไงล่ะ ใส่มาสุดยอดเลยนะครับผมหลบหลีกก็มีอ่าหลบหลีก skill ก็มีนะครับผม แล้วก็ลด cooldown ranger ด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นเกียร์กระดิ่งก็ลดแร่แล้วก็ หลบ skill เหมือนกัน ก็อ่ะจะใส่จะใส่ประมาณนี้ก็พอได้อยู่นะครับผมแต่ว่าจะแบกแร่อยู่บ้างนะ แต่ว่าเดือนนี้มันมีลดแร่อยู่อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะก็น่าจะยังไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าถ้าเดือนหน้าเนี่ยมันไม่มี buff ลดแร่ให้แล้ว ก็น่าจะต้องเปลี่ยนเกียร์อยู่พอสมควรนะสำหรับที่ผมใส่แบบนี้นะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามา ทดสอบเลยดีกว่านะครับผม อ่า มาดูเลยดีกว่าว่า skill เนี่ยมันจะ ดูดีมากน้อยเพียงไหน แล้วก็รุนแรงขนาดไหนข้ามขนาดไหนนะครับผมนะ โอเค อ่ะ ผมจะลอง ตีเลยละกันนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้ มาดูกันครับผมว่ามันจะ รุนแรงมากน้อยเพียงไหนนะครับผมในร่างเก้าดาวนะเมกุมินนะครับผม อ่า เด็กสาวโคม่าสุดเฟี้ยว โอเค มา ดูกันเลย damage ไป โอ้โห โอ้เมื่อกี้บอสหายไปไหนอ่ะเพิ่งเดินมาแท้ๆหายไปในพริบตาเลยอ่ะโอ้โห สุดยอดครับผม เดี๋ยวผมดูอีกทีแล้วกันนะ เมื่อกี้หายไปโคตรเร็วเลยนะครับผมนะ อ่ะ รอบนี้จะไม่เพิ่มคูณสองนะ เมื่อเมื่อกี้หายไปโคตรไวเลย โอ้โห บอสหายไปอย่างไวเลย เมื่อกี้ดอกเดียวมันแตกเลยจริงเปล่า อ่ะ ดูครับผมนี่คือท่า buff skill นะ buff หน้าป้อม แล้วก็ buff เร็วด้วยนะครับผม อ่า ไม่ได้ buff ช้านะ ส่วน skill damage ตุ้ม โอ้โห เป็นไงล่ะ ดอกเดียวหาย <laughs> โคตรแรงนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการข้ามดีกว่าว่ามันจะข้ามได้ อ่า ไกลขนาดไหนนะ มีการข้าม บ่อยหรือเปล่า แม่นหรือเปล่า อะไรอย่างงี้นะครับผม ในส่วนของ skill damage นะ อ่ะ ส่วน Darkness นะ ก็เอาไว้รอกบ เก้าดาว เอ้ย ไม่ใช่กบ อ่า Ultra หรือกบดำเนี่ย เก็บครบ ยี่สิบ ตัวก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็ค่อยมาปั้น อ่า เล่นให้ดูอีกทีแล้วกันนะ สำหรับ ไอ ดี สี่ นะ พอเราเปิดได้เหมือนกันนะ ในส่วนของ Darkness นะ โอเค ดูดิ Damage เอ้ย จะ buff อย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย damage บ้างดิ <laughs> เออ damage ไปแล้ว ก็ ก็แรงอยู่นะ เฮ้ย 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 โดน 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 อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาโคนี่ อันนี้ไปยืนขวางไว้แล้วกัน ไอ้โคนี่เด็กนักเรียนนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาไปยืนขวางไว้นะครับผม โอ้ ไปยืนขวางอยู่หน้าป้อมเกินไป อ่ะ เอาใหม่แล้วกัน เราจะดูเรื่องของความกว้างของ skill นะว่าจะข้ามมากน้อยเพียงไหนนะครับผม แล้วมันแม่นหรือเปล่านะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวให้มันออกมาเยอะๆก่อน เดินมา เดินมา โอเค เดินมาไกลแล้ว เราเอาโคนี่ไปก่อนนะครับผม อ่ะ แล้วก็ไล่เวท skill เอาจะประจับประจับจุดตุ้ม แล้วก็นอนเป็นไงล่ะ โคตรน่ารักเลย <laughs> มีการนอนแล้วด้วยนะ เหมือนในอนิเมะเป๊ะเลยครับผม เป๊ะเลย อ่ะ เรามาดูการข้ามเลยเลยดีกว่านะผมว่ามีการข้ามถึงไหนบ้าง อ่ะ ทำไมมันไม่ค่อยออกมาเนี่ย อ่ะ ดูดิว่ามันจะถึงหน้าป้อมบ้างไหม นี่มันเห็นไหมมันยืนโคตรค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลย ตุ้ม อ่ะ ยังไม่ข้ามนะ ยังไม่ข้ามนะ อ่ะ นี่ไงข้ามแล้ว อ่ะ นี่นี่ มันมีข้ามเล็กน้อยนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ดอกหนึ่งนะ อ่า ก็จะยังไม่ข้ามบ่อยเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็มีถึง ถึงแบบว่าการข้ามอยู่บ้างนะ อ่า มีแบบว่าเล็กน้อยอยู่นะครับผมนะ แต่ก็ ก็ถือว่าข้ามแหละเนาะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> เออ แล้วก็ โอ้ damage รุนแรงจริงนะ ผมใส่เกียร์แบบนี้ค่อนข้างที่แบบว่าโอเคมากเลยนะ <laughs> เออ ไม่นึกว่าจะรุนแรงขนาดนี้ มา เดี๋ยวเราไปตี พี วี พี กันสักรอบสองรอบเลยละกันนะครับผม อ่าฮะ มีคนตีด้วย อ้าว ผมแพ้เหรอเนี่ย เออ ตีแค่คนเดียวเอง โอเค โอเค อันนี้ผมใส่เกมแบบว่าตั้งรับไว้ด้วยนะครับผมนะ เมกุมินนะ แล้วก็ใส่เกียร์เป็นแบบนี้ด้วยนะ อันนี้คือคือผมลองใส่ดูเฉยๆนะสำหรับธงของตัวมันนะว่ามัน อ่า เหมาะไหมโอเคหรือเปล่า เพราะว่าผมคิดว่าผมจะเอาไปใส่ให้ตัวไอ้นั้น ไอ้นั้นอยู่นะ บาวล็อก เพราะว่าผมคิดว่า อ่า อยากจะทำเป็นเก้าดาวแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับผม ปั้น ปั้นแม็ก นั่นแหละผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะปั้นบาวล็อกหรือเปล่า หรือว่าจะปั้นเมกุมินเป็นร่างเก้าดาวแม็กดี อันนี้ผมก็คิดอยู่นะ แต่ก็ต้องคิดดู คิดดูเรื่อยๆดูก่อนนะครับผม แล้วก็ อ่า เปิดในส่วนของ อ่า เกียร์คริสต์มาสด้วยนะครับผมว่าจะได้บ้าง บ้างหรือเปล่าในส่วนของ skill อ่า ในส่วนในส่วนของโจมตีสกิลโดนแน่นอน อ่า แหมลิ้นพันไปหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะ ทีมนี้เป็นไงบ้าง อ่ะดูดิ ธาตุไม้มีหนึ่งตัวเป็นเอเรนนะครับผมนะ โอเกียร์ธรรมดาอยู่ แล้วก็สองเป็นตัวของไมกี้นะ ก็เกียร์พอได้อยู่ สามเป็นตัวของชิเงโอะนะครับผม หรือก็คือมอสนั่นเอง ม็อบเนี่ยก็น่าจะสู้ได้อยู่มั้ง มันยืนไกลอยู่เปล่าวะ ยืนเท่าไหร่นะ ลืมลืม สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบจุด อืม ก็ ก็ถ้ามีการข้ามน่าจะถึงอยู่นะครับผม ลองตีดูไหม ผมว่าผมลองตีดูแล้วกัน เอ้ย แต่ว่าธาตุน้ำ อื้อหือ damage สุดยอดมาก แต่ว่าจะ damage ถึงหรือเปล่า ต้องดูอีกทีแล้วกัน มา เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันนะครับผม ลองสู้ดูเนาะ ไปลุยกันฮะ เอาตัว อันนี้มาช่วยเลยแล้วกันนะผม guardian นะ โอเค มาปล่อยตัวมาเลย ปึ๊บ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  เมกุมินนะครับผม ถ้า ถ้าไล่เวท buff เนี่ย ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะครับผม ส่วนไล่เวทก็ของแบบไล่เวทของแบบว่าโจมตี skill damage เนี่ย ก็มีการเล็ก อ่า ชะงักเล็กน้อยนะผมว่า แต่ว่ามันก็ถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันนะ ผมคิดว่านะครับผม แล้วก็ อ่า เอ้ย อะไรเนี่ยมันหยุดห้าวิเยอะเยอะจังเลยเนี่ย แล้วก็ อ่า มาตีธรรมดาต่อเนี่ย มันช้าไปหน่อยนะ เพราะว่ามันนอนมากไปหน่อย <laughs> เออ มันลีลาไปหน่อยนะ เออ โอเค ไหนดูดิว่ามีการระเบิดตุ้มตามของ skill น้องเมกุมินบ้างไหม ไอในส่วนของตัวด้านหลังอ่ะ มันจะข้ามไปตรงโน้นไหม เห็นแต่ตัวของด้านหน้าเนาะ เออ อะไรเนี่ย โดนแข็งก็ต้องกดอมตะไปครับผม เราจะไม่ดูถูกฝ่ายตรงข้ามนะครับผม โอ้โห อะไรเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ตั้งแต่ อ่า ในส่วนของ อ่า เขาเรียกว่าอะไร พลังแฝงคีนะครับผม หายไปเนี่ย ไอ ดี สี่ ผมเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวแบกผมเนาะ เรมเอมิเลียเนี่ย ตัวตีติดคีนี่รุนแรงเนี่ย มันไม่มีติดคีแล้วมันก็ มันก็ไม่มีตัวตี damage แรงๆต่อแล้วอะ ไอ ดี สี่ ผมนั่นแหละ ก็เลยคิดว่า เออ ต้องหา skill แบบว่าพึ่งพาแบบ damage ตุ้มตามหน่อยละกันนะ ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับตัวของน้องเมกุมินเลยนะครับผมนะ ได้มาทันทีก็โอ้ปั้นเลยจัดเลยฮะ ก็น่าจะพอพึ่งพาได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะฮะ โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย ทำไมมันจัดการเอเลนตรงนี้ไม่ได้ให้ผมเลยเนี่ย โอ้โห ตาย <laughs> โอ้โห แล้วก็ตายออกมาก็ตาย ไม่นะ อืม ยังไงดี ผมพัดดีไหม พัดแล้วกันนะ อ้าว เฮ้ย ตัวบินตีแตก <laughs> อ้าว ซะงั้น โอเค ถือว่าตัวบิน อ่า ลัดคิวป้อมให้แล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค ก็ อื้อหือ ถือว่ายังสู้ยากอยู่นะตอนนั้น เฮ้ย ก็แปลกเหมือนกันเนาะ อุตส่าห์แบบว่า damage มันรุนแรงจริงนะ ก็ ก็งั้นแหละนะ มันเป็นอยู่ที่โหมดของ โหมด อ่า การเล่นธรรมดาเนาะ stage stage ธรรมดา อะไร เขาเรียกว่าอะไร stage พิเศษ เอ้ย ไม่ใช่ stage หลักธรรม เอ้ย <laughs> เล่น stage หลัก อ่า มันเป็น stage หลักเฉยๆ อ่า ในส่วนของทีมนี้มีไมกี้ แล้วก็ตัวนี้ โอ้ เหมือนเดิมเลยนี่หว่า <laughs> แต่ว่าเกียร์ค่อนข้างที่จะแบบว่า โอ้โห อะไรเนี่ย โคตรโคตรตึงเลย อ่ะ ตึงแค่ไหน เราก็ต้องลองสู้ดูนะครับผม ขออนุญาตตีหน่อยละกันนะครับผม ไปฮะ เอาแมวกระดิ่งมาแล้วกัน เอามาก็ อะไรก็ไม่รู้ ช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> ไปครับผม ปล่อยตัวไปเลย ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปล่อย ปล่อย ปล่อยตัวไป ตัวบินไปช่วยตีหน่อยแล้วกัน อ่ะ ยังไง เมกุมินช่วยจัดการธาตุแสงหน่อยละกันนะ damage ค่อนข้างที่แบบว่ารุนแรงอยู่นะครับผมนะ ส่วนธาตุไม้เอเลนโดดมาก็ช่วยเคลียร์หน่อยละกันนะครับผม เมกุมินอยู่ไหน อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าอยู่ไกลๆเลยนะฮะ พอจะยืนหลบได้อยู่นะ แต่ว่าไอตอนมันนอนหมอบเนี่ย <laughs> ก็มีการเข้าใจผิดนึกว่ามันโดนแบบ skill โดนขัดอะไรนะ อืม โอเค ไป ปล่อยตัวไปเรื่อยๆครับผม ปล่อยไมกี้มาเยอะด้วยนะ เพราะว่าให้มัน reset skill อ่า ให้มันได้ตุ้มตามเรื่อยๆนะครับผมนะอือหือไอที่เห็นแบบฟาดฟาดลงเนี่ย เป็น skill ของเอเลนนะ แล้วก็ skill เมกุมินนะครับผมนะ โอ้โดนพัดมาจะไหวไหมเนี่ย อ่ะพัดมาก็ช่างไม่เป็นไร เรามีตัวค่อนข้างที่จะแบบว่ายืนหนายืนถึกอยู่นะสำหรับตัวไอ้ไอ้เนี่ยไอ้บราวอัศวินนะครับผม แล้วก็บราวยมทูตนะครับผม ก็ยืนถึกอยู่นะ อ่า ไม่ใช่ว่าไม่ถึกนะครับผม พอได้อยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าได้อนุบิสมาก็น่าจะเจ๋งพอสมควรเลย <laughs> แต่ว่าเราเปิดไปได้นะ น่าเสียดายเหมือนกัน แต่ว่าโค้ชแสงคนมืดมาตอนเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้สิ ไอ้ใกล้ๆจะถึงเนี้ยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพยายามเปิดให้มันได้แล้วกันนะ ในส่วนของตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ตัวบาอนุบิส เออ ลืมชื่อนะครับผม อ่ะ เมื่อกี้เมกุมินยืนอยู่ท้ายสุดเพื่อนเลยนะ เออ ก็ยืนไกลพอสมควรแล้วก็ damage ได้เลยนะเมื่อกี้ เออ คือเอเลนคนเมื่อกี้ ทีมเมื่อกี้ยังพอแบบจัดการยากอยู่ แต่พอเจอเกียร์แบบนี้ เอเลนแบบนี้ โอ้โห จัดการได้โคตรง่ายเลยนะ เออสำหรับธาตุไฟนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอเล่นอีกสักทีมหนึ่งเป็นทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับผมนะ ปิดท้ายดูที่ทีมไหนดีเนาะ เดี๋ยวหาทีมธาตุไม้เยอะๆหน่อยได้ไหม เอ้ยอย่า ทีมนี้นะเป็นไงบ้าง เอ้ย มีตัวบิน ไม่เล่นแล้วกัน <laughs> ผมไม่ได้ อ่า ปั้นในสองตัวกันบินมาใช้ด้วยนะ อ่า ทีมนี้ล่ะเป็นไงบ้างไหนดูดิ มี อ๋อ มีอันนี้ผีจีนธาตุไม้ แล้วก็ตัวนี้ธาตุไม้ ธาตุไม้ เออ มีไมกี้ด้วย แต่ว่าเกียร์ค่อนข้างที่จะแบบว่า โคตรแบบสุดยอดเลย เราขอผ่านแล้วกัน ไม่ไหว เราน่าจะสู้ไม่ไหวนะ อ่ะ เอเลนอีกแล้ว โอ้ เกียร์สวยอยู่นะ เมกุมินเขาก็มีนะครับผม มีนี่ด้วยนะครับผม ในส่วนของเอมิเลียเก้าดาว เอลซ่าก็ยังใช้อยู่นะ อ่ะ ผมขอลองสู้กับทีมนี้ดูดีไหม มันดูธรรมดาอยู่นะ แต่ก็ถ้าเกียร์มัน โอ้ ก็ ก็ ก็มีเกียร์ดีอยู่นะ เออ ไม่ ไม่ใช่เล่นนะครับผม นี่เห็นไหมเกียร์ดีๆเยอะอยู่นะครับผม อ่า โอ้โห สุดยอดเลย ลองสู้กับทีมนี้ดูแล้วกันนะ เกียร์ค่อนข้างที่จะแบบว่าคล้ายๆลักษณะทีมของผมเลยนะครับผม แต่ว่าเขายังไม่ได้ max ทุกตัวนะสำหรับ Ranger มาลองลุ้นดูนะครับผม ว่าจะสู้ไหวไหมสำหรับทีมนี้ ก็เจอกับเอเลนเหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่า เมกุมินช่วยจัดการเอเลนหน่อยละกันนะครับผมนะ ช่วยจัดการตุ้มตามให้หน่อยได้ไหมระเบิด อ่า explosion <laughs> มันมันเรียกว่ายังไงนะ <laughs> ที่มันพูดบ่อยๆอ่ะ อ่ะลายเบส skill ตุ้มตามไปหนีไหมเอ้ย ติด stun อย่างเดียวเลยเมื่อกี้ไม่ทำไมไม่ตายวะเอเลนหรือว่าไม่โดนวะ หืมโดนผัด ผัดมาผัดกลับไม่โกงครับผม แล้วก็แข่งอัดป้อมไปด้วยสตูม โอ้โหมีการแบบว่าบอดกดไอ้นี้ด้วยว่ะไอเทมอมตะแต่ว่าช้าไปฮะใช่ไหมหรือว่าเร็วอยู่ <laughs> จากการไปเอเลนน่ะ พอพอไหวไหมเมกุมิน สตูมไปทำไมเอเลนไม่ตายวะเฮ้ยมันไม่โดนหรอหรือยังไงเนี่ย <laughs> ฮะเอเลนคนนี้ เอ้ย นึกว่าจะสู้ได้ง่ายไม่ง่ายนะเนี่ย <laughs> ทำไปเล่นไป เออ อ่ะตีไปตีไปครับผม ผมว่าผมต้องหาไอ้ไว้มาช่วยเป็น damage ธาตุมืดให้แล้วล่ะเพราะว่าผมตี damage อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าพลังแสงของของของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยของศัตรูเนี่ยผมตีไม่ลงเลยจริงๆอ่ะ <laughs> เออมีบาวล็อกแล้วไม่ไหวจริง อันนี้ ไอ ดี สี่ผมมีอยู่นะในสองไอไว้อ่ะเดี๋ยวจะลองปั้นมาใช้อยู่น่าจะดีขึ้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราเจอไอ้บาวมายากลเนี่ยเราไม่ตีไม่เข้าเลยอ่ะ ตั้งแต่แฝงขี้หายเนี่ยตีไม่เข้านะแต่ว่าแฝงขี้ยังอยู่เนี่ยมันจะตียังได้อยู่นะอ่าแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เลยจริงๆโอ้โหแพ้ไปครับผม <laughs> โดนพลิกเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ลอง ปั้นมาลองใช้ดูก่อนก่อนละกันนะแล้วก็ อ่า อ่ะแล้วก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> สำหรับเรื่องของการตีธาตุแสงนะสายพลังอะไรอะไรแบบนี้นะครับผมนะโอเคเรามาพูดถึงเรื่องเมกุมินเนาะอ่ะสำหรับเมกุมินนะครับผมเราลองใช้ลองเล่นลองตีดูแล้วนะครับผมมันก็โดยรวมๆนะถือว่าโอเคนะครับผมใช้งานได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็บวกกับ V มันแบบว่า combo ด้วยเนาะก็ combo อยู่ห้าวินะครับผมมันใช้ combo อ่ากับตัวหนืดได้นะครับผมนะมันก็ในอนาคตก็จะโหดแน่นอน นะครับผมนะก็พึ่งพาได้แน่นอนนะก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับผมใครที่ยังไม่มี combo ตัวเนิร์ดนะครับผมเก็บไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะพอมี combo ตัวเนิร์ดปุ๊บเราหยิบตัวนี้มาใช้เพิ่มเติมมาเนี่ยมันน่าจะโหดขึ้นแน่นอนนะสำหรับทีมของเพื่อนๆทุกคนเนาะ ก็สำหรับน้องเมกุมินก็เป็นประมาณนี้ละกันนะสำหรับการเล่นอ่าร่างเก้าดาวเวลร้อยหกสิบน้องเมกุมินนะครับผมเผ่าโคมะสุดเฟี้ยวนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยละกันนะสำหรับ ความคิดของผมเนาะ หากเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นอื่นๆเนี่ยก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมนะติอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้เนาะเออนะครับผมอ่ะเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะอ้อผมลืมบอกไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆผมก่อนใครเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเนาะซาอยู่นั่นแหละครับผมบ๊ายบายเด้อ